สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิท้วมประถมครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมารีวิวรอบคันรถคันนี้ครับ MG ZS Minor Change นะครับ หรือ MG ZS 2020 นะครับ แต่หากเป็นตามสไตล์ของ MG เขาต้องบอกว่า New MG ZS แต่วันนี้ต้องบอกว่าเป็นแค่ Minor Change เท่านั้น วันนี้นะครับ MG ค่อนข้างจะคาดหวังกับเจ้า ZS ตัวนี้ไม่น้อยทีเดียว เพราะที่ผ่านมาหลังจาก MG ZS ได้เปิดตัวไปนะครับ เมื่อ 2 ปีครึ่งที่แล้วนะครับ ยอดขายสะสมเขา 30,000 คัน ถือว่าไม่น้อยทีเดียว และเป็นรถยนต์รุ่นที่สร้างรากฐานให้ MG ได้เติบโตในตลาดรถยนต์เมืองไทยได้อย่างแข็งแรงมาก ๆ ด้วยจุดขายของ MG ZS ในรุ่นที่ผ่านมานะครับ ด้วยหน้าตาที่ดูทันสมัยด้วยฟังก์ชัน การใช้งานที่ค่อนข้างจะเต็มรูปแบบความเป็นรถ SUV ขนาดเล็ก และราคาค่าตัวที่จับต้องได้ทำให้ ZS ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดรถยนต์เมืองไทย ในวันนี้ ZS เปิดตัวมาในตัว Minor Change ครับ ต้องบอกว่าเขาทำการบ้านมาดีเหลือเกินในสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เขาใส่ออปชั่นมามากขนาดนี้ แต่ค่าตัวขยับราคาขึ้นไปแค่ 10,000 บาทในทุกรุ่นย่อย ในราคาค่าตัวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 6.89 แสนบาท รุ่นกลาง 7.39 แสนบาท และรุ่นท็อป 7.99 แสนบาท จากเดิม 7.89 แสนบาทในรุ่นท็อปรุ่นที่แล้ว รุ่นนี้เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 10,000 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันครับในออปชันที่เพิ่มขึ้นกับราคาที่เพิ่มขึ้น 10,000 บาทนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มต้นกันครับ หน้าตาเป็นหน้าตาที่ค่อนข้างคุ้นเคย แต่ดูทะมัดทะแมงมากขึ้น ดูสวยงามมากขึ้น ดูทันสมัยมากขึ้น จากไฟหน้าที่เปลี่ยนเป็น LED แล้ว มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วยในรุ่นท็อป มีไฟ Daytime Running ให้มาด้วย ดูดีขึ้น ดูทันสมัยขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย และอีกหนึ่งส่วนทางด้านหน้าที่เปลี่ยนแปลงไปคือในเรื่องของกระจังหน้า กระจังหน้าเปลี่ยนให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นทันสมัยมากขึ้น ดูกว้างมากขึ้น แต่ยังไม่มีในเรื่องของระบบไฮเทคที่เป็น Adaptive Safety ทั้งหลายยังไม่มีมาในเจ้าตัว ZS ใหม่ตัวนี้ ยังเป็นแค่ฟังก์ชันที่เรียกว่าพื้นฐานอยู่ ไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มีระบบเตือนการชนด้านหน้า ไม่มีระบบป้องกันการชนด้านหน้ายังไม่มีมาให้ ถ้าระบบพวกนั้นต้องไปหารุ่นพี่เขาคือ MG HS นะครับ แต่ตัวนี้ ZS ยังไม่มี แต่เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าฟังก์ชันที่เขาให้มาเพิ่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นี่คือกระจังหน้านะครับที่เป็นแบบใหม่แล้ว สปอยเลอร์ด้านหน้านะครับมีตัดสีเงินมาให้นี่ตัวนี้ ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะ ดูแล้วก็ไม่ได้ล้าสมัยแต่ก็ไม่ได้โฉบเฉี่ยวเทียบเท่ากับเจ้า Mazda CX30 ตัวนั้นน่ะโฉบเฉี่ยวที่สุดละ แต่ตัวนี้เขาราคาย่อมเยาวกว่าเยอะนะครับ นี่คือด้านหน้านะ ด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ด้านข้างนะครับที่มีเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือล้อและยางนะครับเป็นขนาด 17 นิ้วนะ ถ้าเป็นรุ่นท็อป 17 นิ้ว รุ่นกลางและรุ่นเริ่มต้นเป็นขอบ 16 นิ้ว ท่านผู้ชมอาจจะมองว่าไซส์เดิมนะ ไซส์เดิมก็ 17 นิ้วในรุ่นท็อปของ ZS แต่ตัวใหม่นี้นะครับ ไซส์ยางเปลี่ยนไปนะครับ ยางซีรีส์ยางเปลี่ยนไปนะ ยางนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ แบรนด์นี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่แล้ว ซีรีส์คือ 21555 R17 นะครับ ซีรีส์ยางเปลี่ยนไปหน้ากว้างมากขึ้น ลายล้อแม็กก็เปลี่ยนไปใส่สีดำเข้ามาให้มันเป็น two-tone นะครับ ดูสวยขึ้น และยังมาพร้อมกับระบบเตือนลมยางทั้ง 4 เส้นด้วยนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ที่ตัวจุกนี้มีมาให้ในรุ่นท็อปนะ เตือนแรงดันลมยางด้วย กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วย แต่ไม่มีระบบ blind spot มาให้ มีราวหลังคามาให้นะครับ มือจับนะครับเป็นสีโครเมียมนะ ไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีเส้นสายลายสปอร์ตแต่งมานี่นะ ตามสไตล์ของเขาดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ถามผมว่าผมก็ว่าดูดี มาดูด้านท้ายครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปด้านท้ายก็มีไม่น้อย ด้านท้ายนะครับไฟนะครับไฟเป็นไฟ LED แบบ tailgate เป็น LED แบบรุ่นพี่ HS แล้วนะครับ ดูดีมากขึ้น มี ZS iSmart เป็นแบชมาเหมือนเดิมนะครับ ที่เปิดฝาท้ายยังเป็นเช่นเดิมนะครับ ง่ายๆ นี่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ มีกล้องมองรอบคันมาให้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า MG ZS Minor Change ตัวนี้กล้องมองรอบคันมีมาให้ในรุ่นท็อปรุ่นนี้นะครับ รุ่นกลางไม่มีรุ่นเริ่มต้นไม่มี พื้นที่ใช้สอยยังคงใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะครับ เท่าเดิม sizing เท่าเดิมเบาะหลังสามารถปรับพับลงไปได้ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระอยู่แล้วนะครับเป็นชุดซ่อมยางนะ ไม่ได้เป็นยางอะไหล่นะครับ นี่เป็นชุดซ่อมยางลด cost ไปลดน้ำหนักตัวไป นะครับ ยังไม่มีระบบไฟฟ้านะ เปิดปิดยังเป็น manual อยู่ เครื่องยนต์ของ MG ZS Minor Change นะครับท่านผู้ชมครับ ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมคือเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 115 แรงม้านะครับ 150 นิวตันเมตร เครื่องยนต์เดิมๆ แต่เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนเกียร์ เกียร์เนี่ยกลายเป็นเกียร์ CVT 8 จังหวะแล้วนะ สามารถมีเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 5 ได้ เดิมเนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ ค่อนข้างที่จะอืด ค่อนข้างที่จะตื้อ ทาง MG บอกว่าเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ CVT แล้วเนี่ย ความอืดความตื้อน่าจะใกล้เคียงเดิมนะ ถ้าดูตามสเปคแล้วอัตราตีต้นน่าจะเหมือนเดิม คือน่าจะออกตัวยังช้าๆเหมือนเดิม แต่วิ่งระยะยาวน่าจะ smooth ขึ้น น่าจะสบายมากขึ้น ซึ่งในเดือนหน้าเราจะได้ลองขับกันอย่างเป็นทางการนะครับ กับเจ้า ZS ตัวใหม่นี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเครื่องยนต์เขาเกียร์เขาเป็นอย่างไรตอบสนองได้ดีมากขึ้นหรือเปล่า แต่ยังใช้ E85 ได้เช่นเดิม เขายืนยันว่าอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันไม่ได้ดีขึ้นนะ ยังเท่าเท่าเดิม แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในวันนั้นนะครับว่าเป็นเท่าไหร่กัน เดี๋ยวเราไปดูภายในครับ เพราะภายในเขาเนี่ยตกแต่งมา ดีมากขึ้นหรูมากขึ้นนะ ลืมไปครับมีเสาอากาศครีบฉลามมาให้ด้วย ภายในนะครับของเจ้า MG ZS เป็นเบาะหนังนะ two-tone นะครับ ถ้าเป็นรุ่นรองท็อปและรุ่นท็อปเป็นเบาะหนัง ถ้าเป็นรุ่นล่างรุ่นเริ่มต้นจะเป็นเบาะผ้า เบาะสามารถพับได้นะครับ นี่อย่างที่บอกนะครับ 60 40 นะ นี่ 40 นี่ 60 ไม่ได้พับราบไปกับพื้นโดยสารนะ ยังมีความสูงของตัวเบาะอยู่ไม่ได้เนียนเรียบไป แต่ก็เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้พอสมควร นี่เป็นสลักนี่นะ มันเป็นเชือกดึงลงพนัก มี ISOFIX ให้ด้วยนะ มีที่ล็อกเด็กด้วยนะครับ ถือว่าดีมากๆ อ่ะ เราลองเข้ามาดูซิ Panoramic Sunroof นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในคลาสนะ ยังเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นท็อปของเจ้า MG ZS Minor Change อยู่นะครับ ให้มาเต็มบานขนาดนี้มันเท่ที่สุดแล้ว แต่มันก็ร้อนที่สุดแล้วเช่นเดียวกัน เป็นอีกหนึ่งจุดขายเขานะ เบาะนั่งเป็นอย่างไรพื้นที่เท่าเดิมนะครับ พื้นที่โดยสารเท่าเดิมก็คือนั่งสบายเหมือนเดิม เสียดายที่เบาะไม่สามารถที่จะปรับพนักเอนได้นะ ยังเป็นหลังตรงๆอยู่แต่ก็มีองศาการเอียงที่ใช้ได้ดีมากๆ พนักพิงศีรษะไม่ชันมากครับโอเคเลย และจุดเด่นที่เขาเพิ่มขึ้นมาในเจ้า ZS Minor Change นี่นะครับ คือนี่ช่องเสียบ USB 2 จุดในผู้โดยสารตอนหลังใช้ได้เลยนะครับ รุ่นเก่าไม่มีนะ รุ่นใหม่มีมาให้ แต่ก็ไม่มี power outlet นะ มีแค่ช่องเสียบ USB ไม่มีช่องแอร์ ตรงนี้เป็นช่องเก็บของธรรมดา ที่พักแขนยังไม่มีเหมือนเดิม ตรงนี้ผมว่าเขาน่าจะปรับปรุงนะ ผมนึกว่าในตัว Minor Change ตัวนี้เนี่ยจะมีที่พักแขนตรงนี้มาให้ ไม่มีว่ะท่านผู้ชม มันทำไมวะ ไม่น่าจะทำยากนะ แต่ไม่ทำมากกว่า มีที่ใส่วางของซองสองซองนะครับ ที่เบาะโดยสารตอนหน้าทั้งคู่ถือว่าดี ที่วางแก้วน้ำในเมื่อไม่มีที่วางแก้วน้ำที่พักแขนก็ต้องไปพึ่งที่นี่นะครับ ที่บริเวณข้างประตู แผงข้างประตูไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับว่าด้านหน้าเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แต่บอกได้เลยว่าดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ เข้ามาในตำแหน่งผู้ขับนะครับในเจ้า MG ZS นะครับ อย่างอื่นก่อนอย่างแรกเลย Start ก่อน เป็น Push Start แล้วนะ โอเคขึ้นมามากๆนะครับ เป็น Push Start มา ที่ท่านผู้ชมสังเกตเห็นนี่คือ
ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง
นี่ครับ นี่คือ iSmart ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ iSmart นี่มาตามสไตล์อยู่แล้วครับ ถ้าเรา start ปั๊บเขาทักทายเราแน่นอนทุกครั้งที่เราสตาร์ทบางทีมันก็รำคาญ บางทีมันก็ไม่รำคาญก็ว่ากันไป อ่ะ เรามาไล่ดูกันเลยดีกว่า ยังคงเป็นความหรูหราอยู่เหมือนเดิมในเรื่องของอุปกรณ์นะ ในเรื่องของอุปกรณ์ภายในวัสดุภายในยังดูดี ใช้คำว่าดูดีดีกว่า เนี่ยมันเป็น soft touch หมดนะ อันนี้ทำเป็น two-tone แล้วนะครับ มีสีเงินตัดด้วยนะ ก็ดูค่อนข้างทันสมัยดี มี push start มาให้ หน้าจอกลางนี่ครับท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนแล้วนะ เป็นหน้าจอขนาด 10 นิ้วนี่เอามาจากรุ่นพี่อย่าง HS นี่ขนาดกระจ่างตามากๆ มีกล้องด้วย นี่ครับ กล้องมอง 360 องศาที่ผมบอก แต่มันก็ยังไม่ชัดนะ มันสู้ HS ไม่ได้ใน MG HS ความชัดเจนของกล้องชัดกว่านี่จอมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันได้ใหญ่ไง นี่เห็นไหมครับทำเป็น 3D ได้ด้วย โอเคนะราคานี้ให้กล้องมองรอบคันมาให้ถือว่าเทพนะกลับเข้าไปนี่ครับมีโหมดในเรื่องของการใช้งานค่อนข้างเยอะนะตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็ได้แล้วด้วยมีระบบพยากรณ์อากาศให้ด้วยนี่อยู่เราอยู่ที่เขตประเวศนะครับอุณหภูมิ 31.7 องศานะมีแผนที่ให้นะครับแสดงเพลงโทรหา call center ได้ สามารถที่จะลิงก์เข้า EasyCon ก็คือการลิงก์ Mirror Link เข้ากับโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบ Android อย่างของผมใช้ Apple CarPlay ก็ต้องใช้ Apple CarPlay เชื่อมได้แต่เป็นการเชื่อมผ่านช่อง USB เท่านั้นนะครับช่อง USB 1 เท่านั้นคือด้านซ้ายมือนี่คือเสียบปุ๊บก็จะเชื่อมขึ้นหน้าจอทันทีเป็น Apple CarPlay มีช่องเสียบ USB 2 ช่องด้านหน้านะครับมีช่อง Powerlet อีก 1 ช่องนะครับและที่น่าปรบมือให้เขาคืออะไรครับท่านผู้ชมครับช่องเสียบ USB ในเจ้า MG ZS มีทั้งหมด 5 ช่องด้วยกันเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นแล้ว 2 ช่องตรงนี้ด้านหน้า 2 ด้านหลัง 2 4 ช่องอีก 1 ช่องอยู่ไหน อีก 1 ช่องอยู่นี่ครับ อีก 1 ช่องอยู่ตรงนี้เขาออกแบบมาให้ใช้สำหรับกล้องติดหน้ารถเว้ยเฮ้ย เราไม่ต้องมาลากสายจากข้างล่างขึ้นไปนี่เขาทำตรงนี้เลยพ่วงขึ้นนี่ติดกับกระจกนี้เฮ้ยดีมากๆนะอันนี้ต้องบอกว่า เป็นการดีไซน์ที่คิดถึงลูกค้าใช้ได้เลยเนี่ยผมชอบมากๆ5จุดเนี้ยจุดที่5นี่ผมชอบมากผมว่ามันโอเคอะแต่ผมขอปิดซันรูฟก่อนนะ เนี่ยซันรูฟยังเป็นซันรูฟไฟฟ้าอยู่นะ ก็สั่งด้วยเสียงก็ยังได้อยู่ครับ นี่นะครับให้มันหายร้อนหน่อยนี่คือภายในนะของเจ้า MG ZS ใหม่นี่หน้าจอใหม่มาระบบ iSmart ฉลาดมากขึ้นเสถียรมากขึ้น หน้าจอถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับมาตรวัดที่เป็นมาตรวัดบริเวณด้านหน้านี้จะเป็นมาตรวัดแบบ digital display แล้วคือเป็นมาตรวัดที่ทันสมัยมากๆเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูนะเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าหน้าจอมันขึ้นแบบไหน นี่นะครับขึ้นมาค่อนข้างที่จะทันสมัยมากๆนี่ เท่นะเท่มากหน้าจอนี้นะครับได้มารุ่นท็อปนะครับถือว่าดีนะแต่ถ้ารุ่นเริ่มต้นก็ยังเป็นมาตรวัดแบบเข็มอยู่นะครับแบบเดิมอยู่ ตัวนี้มาตรวัดนี้แสดงอะไรมาได้บ้างนะมาตรวัดนี้นะฮะสามารถที่จะดูได้นะในเรื่องของแรงดันลมยางทั้ง4ล้อนะครับ Brightness Speed Warning มีตั้ง Speed Warning ให้ได้มีการบอกในเรื่องของ Service ต่อไปได้หน้าจอสวยมากถือว่าทันสมัยมากๆพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแบบสปอร์ต3ก้านนะท้ายตัดอย่างนี้ยังคงเป็นรูปแบบเดิมด้านซ้ายเป็นในเรื่องของการควบคุมพวกนี้ครับเครื่องเสียงด้านหน้าจอนี่พวกนี้นะครับนี่เชื่อมต่อบลูทูธอะไรต่ออะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ยเพิ่มเสียงลดเสียงซอสของระบบมัลติมีเดียทั้งหลายนะครับด้านขวาเป็นในเรื่องของการเรียกดูข้อมูลทางนี้และสั่งงานด้วยเสียงจึ๊บกดไป
ฉันอยู่นี่
เพิ่มพัดลม
กำลังเพิ่มความเร็วพัดลม
นะครับ เปิดซันรูฟ นะครับ ถ้าเราจะสั่งเขาอีกเราก็กดอีกทีครับเราอยากจะสั่งก็กด
ฉันอยู่นี่
ปิดซันรูฟ นะครับ ไม่ได้สั่งแค่นี้เรายังสั่งในเรื่องของแผนที่ได้ด้วยนะแผนที่ครับเดี๋ยวเราดูนะ
ฉันอยู่นี่
ขอเส้นทางไปปั๊มน้ำมันใกล้ที่สุด
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊มน้ำมัน
นี่ครับขึ้นมาแล้วเราก็กดเลยว่าเราอยากไปปั๊มไหน
โอเค ได้รับเส้นทางไป บางจาก ถนนศรีนครินทร์
ยังเป็นซอฟต์แวร์ของ TomTom อยู่นะครับก็ใช้ได้ครับ ตอนที่ผมใช้ในเจ้า MG HS เนี่ยนะครับผมก็ใช้ดูเป็นแผนที่แบบแผนที่กลางอ่ะดูโดยกลมๆนะครับแต่ว่าถ้าใช้งานจริงยังไงผมก็ยังถนัดกับ Google Map อยู่ในมือถืออยู่แต่เนี่ยอย่างเงี้ยเราให้เป็นแผนที่กลางไว้ก็ถือว่าโอเคนะครับสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นนะครับที่พักแขนนี้มีมาให้นะครับมีที่พักแขนมาให้มีที่วางแก้วน้ำ2แก้วตรงนี้ ช่องเก็บของตรงนี้ก็เป็นแค่ช่องเก็บของไม่มีช่องเสียบ USB ใดๆจะอยู่ด้านหน้าทั้งหมดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะปรับระดับเป็นแมนนวลนะครับแค่2ระดับยังน่าเสียดายนะเข้าออกยังไม่ได้นะครับ telescope ยังไม่ได้เป็นแค่บนล่างก็ว่าไปที่เพิ่มมาให้อีกหนึ่งอย่างคืออะไรนี่ครับ นี่ เบาะไฟฟ้ามาแล้วสำหรับผู้ขับขี่มีให้แล้วนะครับแต่ผู้โดยสารตอนหน้ายังเป็นแมนนวลอยู่นะครับอันนี้มีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปนะถ้ารุ่นกลางและรุ่นเริ่มต้นยังเป็นแมนนวลอยู่เฮ้ยไม่ขี้เรที่ปรับกระจกมองหลังนะครับจะเป็นปรับแสงแบบแมนนวลอยู่น่าเสียดายน่าจะให้มาที่เป็นตัดแสงกรองแสงด้วยนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าที่บังแดดนี่ไม่มีไฟให้นะครับมีแต่กระจกให้ทั้งสองข้างนะครับเป็นกระจกให้แต่ไม่มีไฟส่องมาให้นี่คือเราปิดม่านแล้วฟิล์มกรองแสงใส่เต็มแล้วในตัวของ Panoramic Sunroof ท่านผู้ชมคิดว่ามันสว่างไหมมันสว่างจ้าๆนะนี่อุณหภูมิเราอยู่ที่ 31 ยังไม่ได้เจออุณหภูมิแดดร้อนๆ 40 ในเดือนเมษายน ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาไหวหรือไม่เอาไหวหรือเอาอยู่หรือไม่เอาอยู่ก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่มาดูในเรื่องของการปรับโหมดแอร์ โหมดแอร์เนี่ยผมไม่ค่อยชอบในตัวของ MG ZS ตรงในเรื่องของการปรับโหมดแอร์ผมว่ามันปรับยากอ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ปรับอุณหภูมิเนี่ยได้ทั้งผ่านหน้าจอและได้ทั้งผ่านตัวแป้นนี้นะครับด้านนี้ผมอยากจะปรับผ่านแป้นมากกว่านะครับเพราะปรับเข้าหน้าจอแล้วผมงงตั้งแต่ MG HS ละนะครับนี่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้เป็นระบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัติแต่ไม่ได้แยกโซนนะครับก็ยังราคา799นะครับ799แสนได้ขนาดนี้มาก็สุดยอดแล้วนะครับมีลายเคฟลามาให้ด้วยหัวเกียร์เป็นหนัง มีอะไรขึ้นมาให้อีก มีระบบ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีเบรกมือไฟฟ้าให้ มีออโต้โฮเบรกให้ด้วย ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นท็อปนะ 2 ตัวนี้ เรียกดูจอดิ360 เดี๋ยวผมก็ชอบเล่นของผมไปเรื่อยเลยเนี่ย นี่คือภายในของเจ้า MG ZS ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ และนี่คือการแนะนำกันแบบคร่าวๆนะครับในเจ้า MG ZS ไมเนอร์เชนจ์ วันนี้นะครับ ถามว่า MG ใจกล้ามากครับ เขาไม่เปลี่ยนแผนในการเปิดตัว เขายืนยันว่าในปีนี้รถยนต์รุ่นใหม่มีกี่รุ่น ก็จะเปิดตัวตามแผนทั้งหมด แต่ยอดขายเป็นอย่างไรก็ต้องรอลุ้นกัน รอสถานการณ์เศรษฐกิจว่ากันไป แต่ถ้าไม่เปิดตัวปล่อยให้สถานการณ์เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ทุกอย่างตายหมด MG บอกว่าต้องเดินหน้าไปตามแผนทุกประการ นี่คือรุ่นแรกของเขาในปีนี้ที่จะเปิดตัวสำหรับตลาดรถยนต์เมืองไทย ยังมีโมเดลใหม่ๆ เข้ามาอีกแน่ๆครับสำหรับ MG แล้วผมจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบผ่านการเล่าข่าวของ autolifethailand.tv ถามผมว่าน่าใช้หรือเปล่านะครับ ในการรีวิวเบื้องต้นยังไม่ได้ลองขับนะ เครื่องยนต์เดิมหน้าใหม่ ออปชั่นเพิ่มขึ้นขยับเงินอีกแค่ 10,000 บาท ทาง MG ให้ของที่ดีมากขึ้นในราคาที่สมเหตุสมผลมากๆ เกียร์ CVT ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ว่าทำให้รถคันนี้เนี่ยกระฉับกระเฉงมากขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ต้องการความแรงของรถมากมายนัก ขับเรื่อยๆ ขับสบายๆ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆ มีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะๆ สามารถนั่งโดยสารจริงได้ 4 คนแบบสบายๆ มีซันรูฟให้ในราคาขนาดนี้ มี iSmart มาให้ มีหน้าจอขนาด 10 นิ้วมาให้แบบนี้ ไม่มีค่ายรถยนต์ไหนให้ได้มากกว่านี้แล้วครับ MG ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของบริการหลังการขาย ซึ่งผมพูดในวันแรกและวันนี้ยังพูดเช่นเดิม เขายังต้องพิสูจตัวเองในเรื่องของบริการหลังการขาย เขายังต้องพิสูจตัวเองในเรื่องของคุณภาพสินค้าว่าคงทนมากน้อยแค่ไหน ต้องลบความสบประมาทของลูกค้าให้ได้ ต้องลบความสบประมาทของผู้คนที่ยังไม่ได้ใช้ MG ให้ได้ว่ามั่นใจใน MG ได้หรือยังในวันนี้ แต่ด้วยราคาค่าตัวด้วยออปชันด้วยฟังก์ชัน ด้วยสมรรถนะของรถที่มาในวันนี้ ต้องบอกว่าน่าใช้มากๆครับ แต่จะคุ้มค่าจริงหรือเปล่า สมรรถนะจะเป็นอย่างไรเดือนหน้า autolifethailand.tv จะพาท่านผู้ชมไปลองขับ MG ZS นี้อย่างเป็นทางการและวันนั้น ผมจะบอกได้อย่างชัดเจนเลยครับว่ารถคันนี้ดีขึ้นหรือแย่ลงคุ้มหรือไม่คุ้ม แต่ถ้าดูแค่ราคาดูแค่หน้า ดูแค่ออปชั่นแบบคร่าวๆ คุ้มครับสำหรับ MG ZS ไมเนอร์เชนจ์ วันนี้ครับ และนี่แหละครับกับการรีวิวของ Autolife Thailand กับ MG ZS ไมเนอร์เชนจ์ ในวันนี้ครับ วันนี้ผมนิธิทุปฐมต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการรับชม และอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ในสถานการณ์แบบนี้ครับ วันนี้ผมขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ